สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับซึ่งเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับเราเจอเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับโดยวันนี้นะครับก็เป็นมวยมันวันศุกร์นะครับโดยที่ทางทีมงานพีดีก็จัดเหมือนเดิมแหละนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เหมือนเดิมนะครับโดยที่วันนี้ถือว่าพิเศษมากสี่คู่ที่ถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นมวยรอบหมดเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปวิเคราะห์วิจารณ์กันไปซึ่งผมคัดมาเรียบร้อยสามรายนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูกันนะครับว่าทีเด็ดเต็มตีนผมให้ใครกันบ้างเนี่ยนะครับผมขอบคุณทางสปอนเซอร์นิดนึงนะครับขอบคุณทางมวยสองสองเป็นอย่างสูงนะครับมาลุยกันนะครับวันนี้มวยมันวันศุกร์เนี่ยนะครับก็ที่รังสิตถือว่าน่าสนใจเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแถมวันมวยวันให้ช่วงหลังแล้วกันนะครับก็คู่ที่จะให้กันนะครับเป็นคู่แรกเลยนะครับคู่ของทนายเจ้าเพชรมนตรีนะครับเพชรสุภานันท์นะครับต๋องขาวเชียงใหม่ นะครับเจอกับทนายเจ้าปันดานะครับบังหมัดคลองตันนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากันนะครับเพชรมนตรีเนี่ยชั่งได้ตามพิกัดส่วนปันดาเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ นะครับคู่นี้เนี่ยพื้นเพฟอร์มหลังนะครับอย่างที่บอกคู่นี้เป็นมวยรอบนะนะครับมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านนะครับสี่คู่เลยมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านสี่คู่เลยนะครับ ที่ถ่ายทอดสดช่วงแรกนะเพชรมนตรีนะครับมวยจากพิจิตรนะครับก็ อายุสิบเก้าปีนะครับน้ำหนักการปล่อยนี่หกสิบเอ็ดกิโลนะครับ เอ่อเป็นมวยเข่านะครับในเหนียวแน่นบูดุดันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงช่วงหลังเนี่ยชนะรวดเลยนะครับชนะประโคนชัยชนะธงชัยชนะเพชรเดินชนนะครับซึ่งเดิมทีเดียวประกบเจอเพชรเดินชนส่วนนายเจ้าปันดาบางหมัดคลองตันนะครับหรือว่านพคุณพานสมบูรณ์ตัวเดียวกันนะครับมวยแทนเจ้าเพชรเดินชนนะครับก็เป็นมวยแทนการเตรียมตัวก็อาจจะเสียเปรียบหน่อยมวยจากชัยภูมินะครับซ้อมอยู่ ที บี เอ็ม ยิมนะครับก็ อายุสิบเก้าปีนะครับน้ำหนักปล่อยห้าสิบเจ็ดน้ำหนักปล่อยน้อยกว่าเยอะเลยนะนะครับแล้วก็เป็นประเภทมวยหมัดนะครับหมัดศอกแรงนะครับเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเข้าก่อนได้ลุ้นได้เพราะว่าต้นๆอันตรายต้นๆได้ลุ้นได้เสียวก่อนนะครับช่วงหลังก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันชนะรวดเหมือนกันนะครับชนะเว็บไซต์นะครับชนะน็อกอันดาชนะน็อกโตโต้มานะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อเรื่องของการเตรียมตัวที่ดีกว่าจัดไปที่หน้าเจ้าเพชรมนตรีแล้วกันนะครับ ข้ามมาถึงคู่รองรายการครับก็ยังเป็นมวยรอบเหมือนเดิมแหละนะครับเป็นคู่ของทั้งด้านเจ้าเจริญยศบุรณามวยไทยนะครับเจอกับช้างมงคลเกียรติชัยยุทธนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากันเจริญยศเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่งนะครับส่วนทางด้านเจ้าช้างมงคลเนี่ยนะครับมาหนึ่งร้อยสิบเก้าก็ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับโดยที่รูปร่างคู่นี้เนี่ยนะครับเจริญยศตัวเล็กกว่านะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่า ฟอร์มไม่ค่อยดีฟอร์มไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะว่า เอ่อแพ้ถึงสองแพ้กับโนบิตะนี่แหละนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเสมอเพชรธรรมราชซึ่ง คนที่เจริญยศชกมาเนี่ยวันนี้ยกไปชกคู่เอกทั้งคู่เลยนะครับโดยที่เจริญยศเนี่ยมวยจากจังหวัดตากนะครับซ้อมอยู่บุญและนามวยไทยก็ชกมาหก หกสิบกว่าครั้งนะครับประเภทมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงอาวุธดุดันนะครับตามสไตล์ค่ายนี้อยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านเจ้าช้างมงคลนะครับมวยจากสงขลานะครับก็ฝีมือครบเครื่องแหละนะครับจังหวะสองแต่ผมดูแล้วโดนบี้โดนบทโดนอัดอาจจะไปไม่รอดนะครับช่วงหลังเนี่ยชนะเจเจแพ้สายเลือดเสมอพุทโธแล้วก็แพ้พุทโธมาไปที่แน่เจ้าเจริญยศแล้วกันนะครับแล้วก็ข้ามมาที่คู่เอกนำรายการครับเพชรธรรมราชนะครับ พิทักษ์ทางหลวงนะครับเจอกับทางด้านเจ้าโนบิตะนะครับบาสทุ่งสงเขาหลวงหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากันเพชรธรรมราช หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ด ลดจุดเจ็ด ส่วนโนบิตะมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสาม ลดจุดสาม คู่นี้ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นเกมสั้นก็ได้นะนะครับเพราะว่าหนักแรงทั้งคู่นะครับทั้งคู่เนี่ยปาดหัวตัวเท่าไอ้เจ้าเพชรธรรมราชเนี่ยนะครับหรือว่าเจ้ากุมารดำศักดิ์ทวินเดิมเนี่ยนะครับมวยจากใต้นะครับประเภทมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับหนักแรงนะครับช่วงหลังเนี่ยชนะเสือบุกชนะน็อกแฟนฉันเสมอเจริญยศส่วนทางด้านเจ้าโนบิตะนะครับก็มวยจากกาญจนบุรีซ้อมอยู่เพชรยินดีนะนะครับมีชนะคะแนนเจริญยศสองไฟต์นะครับแล้วก็ชนะน็อกไอ้เจ้าลุ่งเรืองเล็กมานะครับส่วนตัวผมผมไปที่ทางด้านเจ้าโนบิตะและกันอย่างน้อยเนี่ยซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดแล้วก็ มีคลิปนะครับปล่อยมาให้ให้ได้ดูได้เห็นกันเรื่องของการฟิตซ้อมถือว่าฟิตซ้อมดีฟิตซ้อมเยี่ยมเลยนะครับผมจัดไปที่ทางด้านเจ้าโนบิตะแล้วกันมองว่าเก๋ากว่านะครับมองว่าเก๋ากว่านะครับอ่ะนะครับสามรายที่ให้กันนะครับสามรายที่ให้กันใน รายการวันศุกร์เนี่ยครับจะมีเพชรมนตรีนะครับเจริญยศและก็ทางด้านไอ้เจ้าโนบิตะสามรายด้วยกันนะครับส่วนทางวันนะครับผมไปที่ฟาบิโอเลอิสด้วยกันนะครับคู่เอกเลยนะครับแล้วก็มีทางด้านเจ้าราชันนะครับมีราชันแล้วก็มีทางด้านสินสมุทรนะครับนี่คือที่เด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันก็ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกๆช่องทางเลยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ